เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคครับเรามาต่อกันที่แบบฝึกหัดที่ 3.1 ขอไข่ เขาบอกว่าข้อแรกกำหนดส่วนต่างๆของพีระมิดที่มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าดังปรากฏในตารางจงเติมขนาดของส่วนต่างๆที่ยังไม่ได้ระบุในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่ะข้อแรกเขาบอกว่าเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะเห็นปะอ่ะตรงนี้ เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับเขาบอกว่าความยาวของด้านฐานคือ10เซนพื้นที่ฐานคือ25รูท3เซนและความสูงคือ9เซนและสิ่งที่เขาเว้นว่างไว้เนี่ยคือ ปริมาตรใช่ไหม เราก็ต้องหาปริมาตรให้เขาซึ่ง สูตรปริมาตรของพีระมิดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวพี่จะเขียนไว้ข้างบนนี้นะ ปริมาตร ปริมาตร พีระมิด เท่ากับเศษ1/3คูณพื้นที่ฐาน คูณ สูงอ่ะอันนี้คือสูตรของปริมาตรพีระมิดเลยนะอ่ะโอเคข้อนี้ข้อแรกเขาบอกว่าให้พื้นที่ฐานมาแล้วให้ความสูงมาแล้วอ่ะหาปริมาตรได้แล้วชิวๆเลยใช่ไหมครับอ่ะก็ประมาณนี้ อ่ะเลื่อนลงมานิดนึง อ่ะข้อแรกนะก็1/3คูณพื้นที่ฐานคือ25รูท3ใช่ไหม คูณสูงคือ9อ่ะนี่ไงเรียบร้อยแล้วก็ตัดเลขนิดนึง3 1 3 3 3 9ตอบ75รูท3ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองอ่ะ โอเค ได้คำตอบข้อแรกแล้วเห็นไหมง่ายมาก ฟึบ75รูท3โอเค ข้อแรกเรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมาข้อ2เขาบอกว่าเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ที่มีความยาวของด้านฐานเนี่ยเป็น 8.2 เซนติเมตร ทีนี้เขาเว้นเจ้าพื้นที่ฐานเอาไว้แต่บอกความสูงมาแล้วดันให้หาปริมาตรซะอีก แต่ ข้อนี้มันสำคัญตรงนี้ นี่ รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า มันเป็นด้านเท่ามุมเท่าเพราะฉะนั้นเจ้าสี่เหลี่ยมที่เขากำหนดมันเนี่ยคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสแน่ๆเพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานหาได้จากอะไร ด้านคูณด้านถูกปะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเจ้าพื้นที่ฐานตรงเนี้ยพี่ก็บอกว่ามันก็คือ 8.2 คูณ 8.2 อ่ะแล้วก็มาตั้งคือ 8.2 คูณ 8.2 ใช่ไหมสุดท้ายก็ได้อะไร 67.24 ตารางเซนติเมตรนั่นเองอันนี้ลองไปคูณกันได้นะพี่ไม่ได้มานั่งเขียนคูณให้นะ 67.24 พี่แค่บอกว่ามันคือด้านคูณด้านนะแค่นั้นโอเคนะ เนี่ยแล้วหน่วยก็เป็นเซนติเมตรยกกำลังสองหรือตารางเซนติเมตรนะครับ อ่ะ ทีนี้เราได้พื้นที่ฐานได้ความสูงแล้ว ปริมาตรก็เกิดจาก1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงเหมือนเดิมนั่นแหละใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไร อ่ะ เศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคือ 67.24 คูณสูงคือ 10.5 นี่ก็ได้ปริมาตรแล้วอ่ะตัดเลขนิดนึง3 1 3อ่ะ3ตัดกับตัวนี้ได้อ่ะเดี๋ยวพี่แทรกนิดนึงนะวิธีเช็คว่า ไอ้เจ้า3หารลงตัวหรือเปล่าเนี่ยคือยังไงอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นเลขมีทศนิยมไม่มีทศนิยมทำแบบนี้ได้หมดคือเอาเลขทุกหลัก ในตัวเลขนั้นๆมาบวกกันเช่น1บวก0บวก5อ่ะได้6ใช่ไหมซึ่งถ้าผลบวกของมันหาร3ลงตัวเจ้านี้ก็หาร3ลงตัวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสามารถเช็คด้วยวิธีนี้ได้เหมือนกันนะโอเค เพราะฉะนั้นเมื่อกี้บวกกันได้6 6หาร3ลงตัวแน่ๆพี่ก็บอกว่าอ่ะงั้น3หารเจ้าตัวนี้ลงตัวชัวร์ซึ่งได้ออกมาเป็น 3.5 จริงๆโอเคหรือว่าเนี่ยใครจะแปลงตัวนี้ออกเป็น 67.24 คูณ7ส่วน2ก็ได้7ส่วน2คือแปลงมาจาก 3.5 ก็คือ3เศษ5ส่วน10แปลงเป็น3เศษ1ส่วน2แล้วก็ทำเป็นเศษเกินคือ7ส่วน2ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็อาจจะตัดเลขอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเป็น 33.62 แล้วเนี่ยสุดท้ายคูณ7ออกมา ก็จะได้อยู่ที่ 235.34 นั่นเอง อ่ะข้อนี้เราก็ได้คำตอบแล้วอ่ะเดี๋ยวเขียนหน่วยด้วยหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเนอะเพราะเป็นปริมาตร นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นช่องนี้ก็ตอบ 235.34 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองโอเคเนอะ โอเค ข้อต่อมาเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าเป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมที่มีความยาวด้านของฐานเนี่ย 2.4 เซนแต่ว่าอ่ะ บางคนอาจจะ แล้วฉันจะหาพื้นที่ฐานยังไงอ่ะไม่เป็นไรข้อนี้เขาให้พื้นที่ฐานมาแล้วคือ 9.91 ตารางเซนติเมตรอ่ะแล้วทีเนี้ยเขาถามหาความสูง แล้วก็บอกปริมาตรมาแล้ว อ่ะก็ทำได้ก็เนี่ยถ้าคุณหาปริมาตรได้คุณก็ย้อนกลับไปได้มันก็เหมือนการแก้สมการหาตัวแปรที่เราต้องการอ่ะถูกปะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ฟึบ โอเค อ่ะปริมาตรคือ 19.82 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคือ 9.91 อย่าง 9.91 ก็หาร3ไม่ลงตัวเพราะบวกกันได้19อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คูณสูงที่เขาต้องการคูณพี่ให้เป็นตัว h นะ ทีนี้เราต้องแก้สมการหาตัว h ก็ มาเริ่มกันทีนี้ถ้าสังเกตดีๆนะ เนี่ยตัวเนี้ยตัดกับตัวนี้ได้เลยได้2ก็อันนี้คือการสังเกตแหละทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะได้ skill ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเองนะแต่จริงๆมันตัดกันได้เลยโอเคเนอะแล้วตัวเนี้ยก็ย้ายไปหารใช่ไหมก็จะคูณ3ทั้งสมการก็ได้เนี่ยคูณ3คูณ3เนี่ยแล้ว3ตัด3สุดท้ายเหลือ h ตัวเดียวแล้วเห็นป่ะ เพราะฉะนั้น h เท่ากับ6นั่นเอง6หน่วยเป็นเซนติเมตรเพราะว่าเป็นความสูง อ่ะก็ได้คำตอบออกมาเป็น6เซนติเมตรเรียบร้อย อ่ะเห็นไหมก็ไม่ได้ยากอะไร ถ้าเราหาปริมาตรได้เราก็ต้องย้อนกลับไปหาสิ่งที่มันมาจากปริมาตรคือพวกพื้นที่ฐานพวกสูงได้เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค ข้อต่อมาข้อ4เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมอีกแล้วอ่ะแล้วก็ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองเอาไว้เขาบอกว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเพราะฉะนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ ก็ มีพื้นที่ฐานเป็น64อ่ะแล้วเราก็ต้องแบบ reflect เลยว่าเจ้า64เนี่ยจริงๆมันคือ8กำลัง2ใช่ไหมมันคือ8กำลัง2หรือ8คูณ8นั่นเองเพราะฉะนั้นพี่ได้เลยว่าด้านของสี่เหลี่ยมเนี่ยคือ8หรือว่าใครอยากบอกว่า ความ ยาว ด้านเท่ากับรูท64ก็ได้นะซึ่งมันได้บวกลบ8แต่ว่าความยาวด้านเป็นลบไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ตัดลบทิ้งไปก็ตอบแค่8พอโอเคเนอะอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ จริงๆก็มาจากรูท64นั่นแหละ อ่ะทีนี้เขาบอกมาว่าปริมาตรเท่ากับ320ลูกบาศก์เซนติเมตรถามหาความสูง พี่ก็บอกว่าโอเคก็เหมือนข้อเมื่อกี้เราก็ต้องทำย้อนกลับไปได้ข้อนี้ปริมาตรคือ320ใช่ไหมก็ตั้งว่า320เท่ากับ สูตรคือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคือ64คูณสูงคือไม่รู้อ่ะก็ให้เป็นตัวแปร h เอาไว้นะครับอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกแหละมันก็ได้จาก skill เหมือนเดิม64 1 64 64 5 320ทำไปบ่อยๆเดี๋ยวมันได้เองอ่ะแล้วก็คูณ3ทั้งสองข้างของสมการ เห็นไหม3ตัวนี้ก็ตัด3ตัวนี้ไป h ตอบ15เซนติเมตรนั่นเอง นะครับเห็นไหม ก็ ค่อยๆแก้ไปก็ได้สุดท้ายถ้าสมมติแก้สมการแบบถูกวิธีมันก็ได้คำตอบเดียวกันหมดนั่นแหละนะครับ อ่ะ โอเคข้อสุดท้ายข้อ5 เป็นพีระมิดฐานหกเหลี่ยม ที่มีความยาวด้านของฐานเป็น6เซนติเมตร อ่ะ ข้อนี้ไฮไลท์ข้อนี้ยากหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน คืองี้ถ้าสมมติคนที่งงว่าแบบอ่ะ แล้วฉันจะหาพื้นที่ฐานของหกเหลี่ยมได้ยังไงอ่ะอย่าลืมว่ามันเป็นด้านเท่ามุมเท่าเช่นเดียวกันเราก็ลองมาดูอ่ะเดี๋ยวพี่วาดให้ดูอ่ะเอาแบบคร่าวๆนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเลื่อนลงมานิดนึง ฟึบ เอาแบบคร่าวๆนะ อ่ะประมาณนี้แล้วถ้าสมมติพี่ลากเส้นเชื่อมฟืบ ฟืบ ฟืบอ่ะมองอันนี้ให้มันเป็นจุดเดียวกันคือจริงๆอ่ะมันไอ้เจ้าหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเนี่ยมันประกอบจากสามเหลี่ยมด้านเท่า6รูป อยู่ด้วยกันถูกไหม มันประกอบจากสามเหลี่ยมด้านเท่า6รูปอยู่ด้วยกันทีนี้พี่ก็บอกว่าจำสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าได้ไหม อ่ะถ้าจำได้ก็คือ สูตร พื้นที่ สามเหลี่ยม ด้านเท่าคือ รูท3ส่วน4คูณด้าน ยกกำลังสอง ถูกปะ เพราะฉะนั้น <laughs> สูตรหาพื้นที่เนี่ยของเจ้าหกเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่า ก็คืออ่ะก็มันประกอบไปจาก เดี๋ยวนะเอาใหม่ประกอบจาก6สามเหลี่ยมด้านเท่าไง6รูปของสามเหลี่ยมด้านเท่าพี่ก็เอา6คูณเข้าไปอ่ะก็เนี่ย6รูท3ส่วน4ด้าน ยกกำลังสองหรือว่าอยากจะ ทำให้มันสวยงามกว่านี้ก็เป็น อัดทอนเลขก็ได้3ส่วน3รูท3ส่วน2ด้าน ยกกำลังสองนี้ก็ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเขากำหนดมาว่าไง เขากำหนดมาว่าด้านของหกเหลี่ยมเนี่ยคือ6พี่ก็อ่ะ3รูท3ส่วน2คูณ6คูณ6อ่ะก็ตัดเลข2 1 2 2 3 6สุดท้ายได้ออกมาเป็น54รูท3หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตรอ่ะพี่เขียนข้างล่างตารางเซนติเมตร ใช่ไหม อ่ะช่องนี้ก็ตอบ54รูท3ทีนี้ เขายังถามอีกถามหาปริมาตรในช่องนี้ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันปริมาตรก็ไม่ยากแล้วปริมาตรไม่ยากแล้ว ทีนี้ปริมาตรก็คือ เข้าสูตรเดิมนั่นแหละนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบนะ ฟับ อ้าวไม่ไปฟับโอเค ทีนี้สูตรปริมาตรก็เหมือนเดิมนี่ไง เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง เนี่ยแล้วเราได้พื้นที่ฐานได้ความสูงหมดแล้วปริมาตรคือ เศษ1ส่วน3คูณ54รูท3คูณ 7.5 อ่ะ ข้อนี้จะตัดตัวไหนก็ได้เลย จะตัดตัวไหนก็ได้เพราะว่า54 5บวก4ได้9ก็หาร3ลงตัว7บวก5ได้12ก็หาร3ลงตัวอ่ะก็แล้วแต่ อ่ะพี่ตัดตัวนี้ เพราะว่าพี่รู้ว่าตัวนี้จริงๆมันคือ15ส่วน2คือทำเป็นเศษเกินแล้วพี่ก็เอา2ไปตัด18ได้9สุดท้ายตอบ135รูท3ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็อย่างที่บอกแหละคือถ้าสมมติเจอทศนิยมคูณกับพวกเศษส่วนอยู่อ่ะเป็นพี่นะอันนี้คือเทคนิคส่วนตัวเลยพี่จะแปลงให้เป็นเศษส่วน จะเป็นเศษเกินอ่ะทำเป็นเศษเกินแหละดีที่สุดเศษคละมันก็คูณยากนะไม่ได้ อ่ะทำเป็นเศษเกินแล้วก็หาอะไรตัดให้มันน้อยๆแล้วค่อยไปจัดการทีเดียวทีหลัง ข้อนี้ก็เรียบร้อยตอบ135รูท3ใช่ไหม135รูท3ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองเห็นไหม ก็เรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้สำหรับข้อ1นะ หลักๆก็มีปริมาตรพีระมิดเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงแหละแล้วทีนี้เขาโจทย์กำหนดอะไรมาแล้วก็เหมือนกับการแก้สมการเพื่อหาในสิ่งที่เขาต้องการแค่นั้นเองเห็นไหมไม่มีอะไรอ่ะแล้วก็หกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเกิดจากสามเหลี่ยมด้านเท่า6รูป อยู่ด้วยกันกระจุกรวมอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นสูตรของการหาพื้นที่หกเหลี่ยมก็คือ6คูณรูท3ส่วน4ด้านยกกำลัง2หรือว่าจะตัดเป็น3รูท3ส่วน2ด้านกำลัง2ก็ได้อันนี้คือตัดทอนเลขนะเหมือนกันโอเคสำหรับข้อ1ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้โอเคเรียบร้อยครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
อากาศร้อน ต้องกินไอติม ถ้าอยากยิ้ม ต้องดู Nestle School